อ่ะ
เดี๋ยวเอาเรื่องดีมาฝากก่อนเรื่องแรก
โอ๊
อันนี้ฝากแฟนคลับของทั้งคู่เนี่ยไปจิ้นกันด้วย
ย ค่ะ
อย่างน้อยก็มีอีกสองคะแนนนะฮะ
อืม
ไปช่วยเชียร์คู่นี้ให้จิ้นแรงแซงทุกโค้งเลยนะคะ
ใช่ จิ้นกันแบบได้ใจมากชอบ
ฟังเสียงเสียงเล็กเสียงน้อยเสียงเล็กเสียงน้อย
โอ้เสียงเสียงเสียงสูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆค่ะ
น้อง toey pongsakorn นะฮะแล้วก็คุณเชียร์ที่คำพร
เอา
คือต้องบอกก่อนว่าคู่นี้เนี่ยนะฮะจากในละคร
อ่ะ
จิ้นกันไปจนในที่สุดก็ออกมาในชีวิตจริงแฟนคลับก็โอ้โหเชียร์กันใหญ่เลยเราก็เชียร์ด้วยเหมือนกันล่าสุดทั้งคู่นี้ไปออกรายการสามแซ่บ
จิ้น อ๋อ
น้องคะ
แกไงคะเจ๊
อันนี้อันนี้เมาส์นะคะเขาเมาส์กันมาเขาบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะ
ว่า
ว่าแก๊งแฟนคลับเยอะมาก
แก๊งแก๊งพ่อหมีแม่หมีเนี่ยเหรอ
นี่
โอ้ย
เยอะ มากๆของรายการนี้คือทั้งคู่นี้เนี่ยไปออกรายการสามแซ่บนะครับแล้วอย่างที่บอกครับว่าใน
ค่ะ
รายการนี้เนี่ยนะฮะคือคือในละครเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเขาเขาเรียกเป็นพ่อหมีกับแม่หมี
อ๋อ อ่าพ่อหมีแม่หมี
เพราะฉะนั้นเนี่ยแก๊งแฟนคลับที่ไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแก๊งลูกหมี
อ๋อ
แก๊งลูกหมีก็เต็มสตูดิโอของโพลีพลัสเลยนะฮะเรียกว่าเอาหลายคนดูดิ
เออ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  เออเยอะมาก
เยอะมากเหมือนคอนเสิร์ตโลกดนตรีบ้านเราเนี่ย
ครอบครัวหมี ครอบครัวหมีนี่คุณคะถ้าเก็บบัตรเข้าเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น
ตายแล้ว คือจิกกันไม่มีหมอนจะจิกอ่ะเอาเงี้ยจิกกันเองอ่ะนึกออกป่ะนั่งดูกันไปก็จิกแขนกันไปเธอแกฉันชอบคุณ
อ๋อ จิก ก็หมีหมีจิกกันเอง โอ้ยน่ารักอะหมีเอ้ย
เรียกว่าเจ้าตัวนี่ออกอาการปลื้มเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวดูซิว่าเจ้าตัวเขาปลื้มขนาดไหน
ค่ะอ่า เออเออ
วันนี้เรามีสัมภาษณ์ของ toey pongsakorn มาให้คุณผู้ชมด้วยนะฮะอ่ะฟังฟังฟังเต้ยฟังเต้ยฟังเต้ย
ค่ะ เชิญค่ะ
เราเราไม่ได้คาดหวังตอนแรกเราเราเราไม่คิดว่าผลตอบรับจะออกมาดีขนาดนี้ครับ ก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกหายเหนื่อย ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่หน่องอนุโรชามากๆเลยครับที่ให้โอกาสแล้วก็ขอบคุณ buddy ผมด้วยพี่เชษตอนนี้ประชากรลูกหมีก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ดีใจครับดีใจที่ ได้มีพ่อหมีแม่หมีแล้วก็มีลูกหมีเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นพ่อหมีไม่คิดว่าจะเป็นแม่หมีด้วย เพราะว่า เราก็แค่ตั้งให้แบบกลุ่มแฟนคลับว่าเขาเป็นหมีแพนด้าอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเล่นในทวิสแบบไม่นอนกันเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบตั้งให้พ่อหมีแล้วเขาก็มาตั้งให้เราเป็นพ่อหมีแม่หมีแล้วก็โอ้ดีใจมากขอบคุณมากเลยครับ มันเป็นธรรมชาติครับมันเป็นธรรมชาติของของเราสองคน ไม่ว่าพี่เชียร์แล้วก็ผม มันเป็น moment กับแฟนคลับด้วย มันเป็นมิตรภาพความรัก ที่ดี ในครอบครัวหมี
โอ้ตายแล้วเขาบอกว่าแก๊งลูกหมีเนี่ยนะมาจากต่างจังหวัดกันเยอะมาก
อยากอยากอยากดึงจมูกน้องอ่ะ
อะไร โอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูโอ้
อืมน่ารัก <laughs> น่ารัก
แล้วเหมาะเนาะเหมาะกันมากเลยนะกับกับเชียร์
แล้วเราเชียร์เต้ยเพราะว่าเราเชียร์
คู่นี้แหละเออ
เชียร์ด้วยเพราะว่าเชียร์เนี่ยเป็นคนที่จิตใจดี
อ่าจริงอันนี้เห็นด้วย
เรารู้จักเขาเขาเป็นคนที่น่ารักจริงๆอ่าคือนอกจอกับในจอเขาเหมือนกัน
น่ารักมาก เหมือนกันเดะ
อ่าเพราะเราเราก็เลยรู้สึกว่าเราเชียร์คู่นี้มากๆ
นิสัยดีทั้งคู่นะคะอุ้ยต้องบอกว่าเขาก็ยังบอกอีกนะว่าแบบว่า
อืมอืม
เป็นเรื่องของธรรมชาติก็ต้องปล่อยมันไปถ้าจะจริงหรือไม่จริงอะไรก็ปล่อยไปตามนั้น
อ่า อ่ะ
เราก็ดูซิว่าธรรมชาติของเขาเนี่ยจะไปได้ถึงขนาดไหน <laughs> เชียร์ต่อไป
อาเชียร์กันต่อไป